เอาหนังก่อนเนาะ
เอาหนังก่อน
ชิดๆหน่อยพี่เอก
อ๋อครับครับ
พี่เอกอยู่ไทยรัฐเหรอคะ
อ๋อ จำสกุล
แล้ว
อยากอยู่เหมือนกัน
เอออ่ะค่ะเป็นไงคะวันนี้มานำเสนออีกเวอร์ชันหนึ่ง
ครับ
เราได้คุย Q&A กับแฟนคลับแล้วรู้สึกไงบ้างแบบเขาอินเขาอะไรอย่างบ้างไหมคะ
ก็เวอร์ชันนี้ <laughs> ผิดเวอร์ชันนี้ก็จะ แบบเคลียร์คือก็สนุกลุ้นแบบเคลียร์ขึ้น แล้วก็ดูง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เห็น เห็นปีศาจเห็นอะไรเยอะขึ้นก็จะลุ้นขึ้นอีกหน่อยหนึ่งครับผม
ค่ะ เรียกถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือตอบโจทย์ไอ้ที่คราวที่แล้วเขาบอกจบแบบงงๆใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นใช่ครับก็เคลียร์ขึ้นหลายๆอย่างครับครับผมครับ
น้องณิชาเห็นด้วยไหมคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ก็ให้ความรู้สึกกันคนละแบบ
อ๋อแล้วหนูชอบแบบไหนมากกว่ากัน
จริงๆหนูก็ชอบ ทั้งสองแบบอะค่ะ มันให้คนคือมันคือเส้นเรื่องเดียวกัน แต่ว่าแค่ให้ความรู้สึกความเข้าใจที่มันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบดูแบบ ที่ซับซ้อนหรือว่าแบบที่ต้องดูหลาย
อืม
ๆ รอบหรือว่า หรือใครชอบแบบที่เข้าใจง่ายย่อยง่ายอะไรเงี้ยก็มันก็แค่ต่างกันตรงนั้นเลย
สาเหตุที่พี่เอกมาทำเป็นเวอร์ชันใหม่เพราะว่าอะไรคะ
มัน คือมันกำลังจะไปฉายต่างประเทศ แล้วก็มันก็มีคอมเมนต์หลายๆอย่างในเวอร์ชันเดิมซึ่งเราก็รู้สึกว่า มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน แล้วก็มันก็รู้สึกว่า พอเราก็ลองเปลี่ยนดูเฉยๆพอลองดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็รู้สึกว่าคนไทยก็น่าได้ดูเวอร์ชันนี้เหมือนกันก็เลยลองกลับเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ บางคนที่ยังไม่ได้ดูก็ดูเวอร์ชันนี้ก็จะสนุกเลยกับบางคนที่เคยดูแล้วก็ลองเปรียบเทียบกันดูมันก็จะมีสองแบบเพราะว่าเมื่อกี้ก็จะมีคนที่บอกว่าชอบเวอร์ชันเก่าเหมือนกันแล้วก็เวอร์ชันใหม่ก็ดีอะไรเงี้ยครับมันก็ได้ทั้งสองแบบเหมือนกันครับผม
ณิชาล่ะคะเวอร์ชันนี้จะได้เห็นวีในหนังยังไงบ้างเอ่ย
ยังไงบ้าง
วีก็วีเหมือนเดิมเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนถ่ายเราก็เป็นตัวละครที่ถ่ายตามบทอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นวีที่สู้ชีวิตแล้วก็เอาตัวรอดจากบาตยะค่ะใช่
หนังกำลังทำรายได้ดีเลยรู้สึกไงบ้างคะแบบว่าช่วงนี้หนังไทยหลายเรื่องเนาะมันแบบอาจจะชนกันนิดนึงแต่เราก็ทำรายได้ประมาณนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับ ใช่ใช่ใช่ก็รู้สึกว่า ได้รับการตอบรับที่ดีครับแล้วก็เป็นมิติใหม่ของการทำหนังที่เอาจริงมันไม่ใช่หนังที่ เรียกว่าอะไรถ้ามันมาก่อนหน้านี้สัก10 ปีมันอาจจะไม่ได้รับการต้อนรับขนาดนี้อะไรเงี้ยฮะคือพอมาถึงยุคนี้คนดูหนังหลากหลายขึ้นแล้วก็ได้เห็นอะไรเยอะขึ้นพอเจอหนังที่มัน เป็นหนังสยองที่แบบรูปแบบใหม่หน่อยเขาก็ต้อนรับกันเยอะขึ้นก็เลยรู้สึกว่าก็ดีใจครับในทีมงานที่คนที่ทำก็รู้สึก happy ครับผม
อย่างณิชาเองเรื่องนี้ก็ทุ่มสุดตัวได้เห็นในหลาย ๆ มิติเหมือนกันเป็นยังไงบ้างพอเห็นผลตอบรับแบบนี้หลายคนก็โอ้โหณิชาเล่นขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะก็เต็มที่จริงๆค่ะตอนถ่าย <laughs> ก็แบบว่ามีเท่าไหร่ก็ใช้แรงเท่านั้นเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะ ก็อยากให้คนมาดูเยอะๆอะไรเงี้ย
เอาจริงๆหนูจิตหลุดเหมือนในเรื่องไหมเหมือนบีปะ
มา
หมายถึงณิชาเหรอคะ
ใช่ใช่เวลาเราเล่นไปแล้วมันแบบเออมันแบบหลุด
เล่นแล้วมันติดความจิตหลุดออกมาความ
โอ้ไม่
อะไรเงี้ย
หลอน
ไม่ค่ะไม่
เราคัดตัวละครได้เลยเหรอ
คัดต้องคัดค่ะไม่งั้นเหนื่อย
มันหลอนอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะก็แยกได้อยู่แล้วเพราะว่าด้วยความที่ตัวละครต่างกับเรามากอะไรเงี้ยมันก็พอเราคัดก็คือแยกได้ค่ะ
เออ
แล้วตอนดูตัวเองในจอมันแบบสะพรึงตัวเองไหม
ก็จริงๆไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะเหมือนตอนถ่ายหนูก็ดูมอนิเตอร์น้อยมากเพราะว่าไม่อยากแบบ
อืม
เหมือนเราอยากแสดงอะค่ะไม่อยากไปเป็นคนตัดสินตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะก็เรื่องนี้ก็แบบก็เช็คน้อยมันรู้อีกทีก็คือพร้อมทุกคนอะไรเงี้ยค่ะใช่
อย่างคนที่ได้ดูแน่นอนฉากหนึ่งที่คนจะพูดถึงคือคลอดลูก อันนั้นหลายคนจะงงว่าณิชาไปเอา
inner สู้ชีวิตแม่
imagine inner ความเป็นอะไรมาขนาดนั้นมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไง
ก็ต้องขอบคุณครูบิวนะคะ <laughs> ใช่ครูบิวก็เวิร์กช็อปกันเยอะมากๆ แล้วก็หาว่าแบบเวลาคนที่มีลูกเขาอยากสร้างครอบครัวหรือว่าแบบคนคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ research แล้วก็หาข้อมูลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากเพื่อนๆรอบตัวจากแบบ สารคดีหรือว่าจากแบบอะไรแบบที่หาดูได้ก็พยายามดูเลยค่ะ
แต่คลอดลูกสู้ผีคลอดลูกด้วยสู้ผีด้วยอ่ะ
แล้วตอนที่เล่น ใช่
อืม
มันยังไงล่ะตอนนั้น
มันหนัก
มันก็พี่เอกเขียนมา <laughs> แต่ว่าก็ใหม่ดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆวิก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์
แบบนี้
ขึ้นในตอนสถานการณ์นั้นน่ะมันเป็นอะไรที่เป็นการคลอดลูกที่น่ากลัวที่สุดในโลกเลยอะแต่ก็พี่เอกเขา
แบบนั้น
ไปสุดค่ะ
คือตอนแรกที่ชวนณิชามาเล่นนะครับก็ยังนึกไม่ค่อยออกเหมือนกันนะว่าจะภาพจะออกมาเป็นแบบไหนแต่พอผมเห็นในมอนิเตอร์ตั้งแต่ตอนถ่ายทำอ่ะผมรู้สึกว่าคนดูต้องว้าวณิชาแน่ๆแล้วผมก็ยังบอกณิชาตลอดเวลาว่าณิชาสุดยอดเลยตอนที่พี่ตัดต่อเสร็จอ่ะบอกพยายามบอกณิชาว่าแบบณิชาสุดยอดสุดยอดมากๆครึ่งหลังเธอทำให้คนดูแบบกระเจิดกระเจิงได้ตอนนั้นณิชายังไม่เห็นฟุตอะไรเลยผมก็รู้สึกมั่นใจมากว่าคนดูต้องตื่นเต้นกับณิชาเวอร์ชันนี้แน่ๆอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นฉากคลอดลูกที่อยู่ติดน่าจะ top 3 แล้วมั้งของหนังไทยด้วยที่อยู่ในความทรงจำอะไรอย่างนี้
โอ้ก็ ขอบคุณค่ะ
สรุปลูกชื่ออะไรไม่รู้
ลูกชื่อ
ปาตายาอูวาโล
อุ้ยใช่เหรอ
อ๋อ
อุ้ยเธอควรไปหาใคร
โยนไปไหนเนี่ย
อ่ะพี่เอกพูดถึงแบบไป go inter หน่อยค่ะเป็นยังไง
ก็เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ Go Inter ครับก็จะ ฉายไป 20 กว่าประเทศ ทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็มีหลายประเทศที่เราก็วิเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็คือไปเกาหลีใต้ด้วย
หรอ
เราได้ย้อนกลับไปเกาหลีไปเอาคืนเกาหลีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีที่คาดหวังก็จะมีพวกเวียดนามอินโดอินโดเขาก็บุกตลาดเราเยอะเหมือนกันครับเราก็เอากลับไปบุกเขาเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่า ก็เป็นทีมไทยทีมสยองไทยที่จะไปสร้างความสยองให้ต่างประเทศเหมือนกันครับก็ขอกำลังใจด้วยครับ
ไปวันไหนยังไง
ตอน เริ่มไปสิงคโปร์มาแล้ววันที่7แต่ว่าเป็นเวอร์ชันเดิมเป็นเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนหน้านี้มั้งฮะครับผม
ก็จะได้เห็นณิชาเป็นแบบคนพากย์เป็นภาษาเกาหลีเนี่ย
ก็คงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ก็
แล้วไป
ดีใจ
คงเป็น
สู้กับผีด้วยนะ
ไหมเอ่ย
อะไรนะคะ
ดีใจไหมคะโกอินเตอร์
ดีใจค่ะ คือหนังเราได้ยิ่งมีผู้ชมเยอะก็ยิ่งดีใจค่ะ แล้วก็แค่ เพราะเราเป็นนักแสดงเราก็อยากให้คนมาดูหนังเราที่แล้วก็ enjoy แล้วก็สนุกไปกับมันเลยค่ะ ยิ่งคนดูเยอะก็ยิ่งดีใจ
หนูจะได้ไปด้วยกันไหมคะแบบเราโปรโมทอะไรเงี้ยไปเมืองนอกน่ะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเรื่องคิวอาจจะต้อง
ไม่แน่ใจเลย ใช่
ถามพี่ๆ
ครับ
ค่ะ
ฝากแฟนคนไทยดูหน่อยค่ะเวอร์ชันใหม่
ก็ ฮาลาบาร่าเวอร์ชัน Survivor Cut ใช่ไหม
Survivor ค่ะค่ะ
ยังไม่ค่อยคุ้นปากเลย คือจะเข้าอีกจะเป็นเวอร์ชันใหม่ครับ ที่เป็นเวอร์ชัน Go Inter ให้ทุกคนมาร่วมเป็นสักขีพยานในการ Go Inter ของเรา ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะไปเอาความสยองของไทยไปให้ ต่างชาติเขาได้กรี๊ดได้จิกเบาะด้วยกันครับผม
ค่ะ
ฝากด้วยครับ
ค่ะ
ครับผม
ณิชาด้วยไหม
เออ
อ๋อ โอเคค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ก็เป็นอีกเป็น Survivor Cut ที่จริงๆก็อยากให้ทั้งคนที่เคยดูแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยดูมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาแบบ enjoy แล้วก็สนับสนุนหนังไทยเยอะๆค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็นบรรยากาศ